สวัสดีค่ะ พบกับช่องเราที่มันคำตะไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะพาไปดูวังชาวมาหันจังจัง
สบายดี สบายดี FC ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ่นจะพาไปอัปเดตห้องเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ
พ่อ
อันนี้หน้าต่างเด้อนี่
พ่อลองมุดน้ำไป
เดี๋ยวน้องปิ่นสิพาเลาะเบิ่งเนาะว่าอีหยังแล้วแน่ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแล้ว มื้อนี้เพิ่นแต่งห้องเพิ่นแล้ว ประมาณ 10% <laughs> ยังบ่แล้วเบิดเนาะ เดี๋ยวน้องปิ่นพาไปเลาะเบิ่ง
พ่อ พ่อมุดน้ำ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเนาะ
พ่อลองมุดน้ำ
เป็นหน้าต่าง เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิกันน้ำได้ส่ำใดเนาะ ยังบ่ได้ใส่กลอนเด้อนี่ กลอนทางใน แล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิกันน้ำบ่ เฮาต้องท่าเบิ่งฝนมาอีกเนาะ บ่ซั้นเฮาก็ทดลองเอาสายยาง เอาสายยางมาฉีดน้ำ เฮาลองเบิ่ง ตัวนั้นเพิ่นซ่อมแล้วละเนาะ ช่างวิโรจน์เพิ่นมาซ่อมให้แล้วแล้ว ถ้าเบิ่งว่ามันยังสิรั่วบ่ คือสิบ่รั่วดอกเนาะ บัดนี้ซ่อมแล้วเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเอาแนวมาทาให้ นี่เนาะ ฮอยที่เพิ่นทา นี่ขอบนี่เนาะ เพิ่นบ่ได้เอาอิหยังเกาะ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าไปเอาซื้ออัน ซื้ออิหยังเกาะอันนี้ ซื้ออิหยังเกาะมาโป้ทางในนะ ซื้อแนวมาโป้ทางในเนาะ แต่ว่าเพิ่นทาเอาอันนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องเฮ็ดงานเพิ่น ประตู ประตูมีสีใดนี่ อันนี้สีหยัง
สีเหลือง
สีเหลืองบ่ ทางใต้เป็นสีเหลือง อันนี้สีฟ้า
สีฟ้า
ทางเทิงสีเขียว
คือมีสติกเกอร์
สติกเกอร์อิหยังลูก
ช่องทีวี 108
มีสติกเกอร์พร้อม ช่องทีวี 108
มีตัว L กับตัว T
อันนี้มันยังบ่มีแนวล็อกทางในเนาะ ก็เลยได้เอาเทปติดไว้ก่อน กันลม
เอากระทะแม่มาเฮ็ดไฟ
กันลม เพราะว่าย้านลมมันตีเข้าตีออกมันสิแตกเนาะ
แอะ คิ้ว
คิ้วบ่ลูก ออกไปลูก
คิ้ว
ตอนนี้เพิ่นลงแลกเกอร์แล้วแล้ว โอ้ คิ้ว เพิ่นทาแลกเกอร์เคลือบแล้วแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นโล่ทองโล่เงิน จะเป็นโล่เงินเนาะโล่ทองยังบ่ได้ <laughs> แสนซับสไครต์ ทางนี้ก็จะเป็น รูปเพิ่นเนาะ รูปติดห้องเฮ็ดงาน นี่เนาะ เดี๋ยวเราต้องซื้อก่อนมาใส่ ล็อก เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังเอาอันนี้ติดไว้ ย่านมันลมตีเข้าตีออกเนาะ นี่เนาะก็สิประมาณนี้ หน้าต่าง อันนี้หน้าต่าง ทางนี้ประตู ประตูจะมีสอง อันพับเข้ามาเนาะ ก็สิประมาณนี้ นี่ สิประมาณนี้เนาะ ปิดเข้ามาก็สิประมาณนี้ ทางนี้ก็หน้าต่าง โอ้เปิดบ่ได้แต่นี่ <laughs> เพิ่นติดไว้ทางนอกมันเลยเปิดบ่ได้เนาะ บานเฟี้ยมบ่ เปิดไว้มันคิวเพิ่นทาแล็ก เพิ่นทาเคลือบไว้ อันนี้ก็เป็นห้องเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ
นกกระทาตัวน้อย
เฮ็ดหยังนะ
เล่นน้ำก็พ่อ
ฮะ
เล่นน้ำก็พ่อ
<laughs> สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังนี่
อาบน้ำเลย
เอ้ยเสื้อผ้าก็บ่ใส่
โอ้ย มันใช่พี่น้องเบิ่งไปละ
ลบไว้ลบไว้ บังไว้ <laughs> เดี๋ยว
ให้ลงที่เปียกเดี๋ยวพ่อจะขึ้นละพ่อจะพาไปหาพอดี
ว่าเอาแม่เอาให้น้อง
มื้อนี้ก็ฝนตกหากะเซาเนาะก็สิจื้นแน่ เละแน่ <laughs> มื้อวานนี่ก็เก็บขยะไปแล้ว
ก็เปิดน้ำทิ้งไว้นะ
เดี๋ยวน้องปิ้นสิพาย่างเลาะจักหน่อยเนาะ เฮือนสองหลัง กับสระน้อยๆเอาไว้ให้ที่เอวเล่นยามฮ้อน ก็ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดเนาะ ยังละแนง ละแนงทางหน้าแล้วแล้ว ยังรอบนอก รอบครอบเลยล่ะฮอดพุ่นเลยเนาะ ฮอดทางพุ่นฮอดหน้าด้านหลังเลยฮอดพี่ยังบ่ทันแล้ว ใส่ละแนง หลังนั่นก็ยังหลายอย่างอยู่หลังนั่นก็ หลังนี้ก็ยังหลายอย่างยังฝ้า ยัง ปูทางใน ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ บรรยากาศ <laughs> หลังฝนตกใหม่ จักหน่อยจั่งพากันดึงขึ้นมาไว้ ย้านมันปิวลงไปอีกเนาะ ตอนนี้เฮาก็เอาเชือกมามัดไว้ มัดจ้องไว้ หาลมมา หามันปิวลงไปอีก สิได้มุดลงไปเอาอีกเนาะ บรรยากาศก็เขียวอุ้มซุ่มเบิดแล้ว เฮ็ดหยังนะ พาป้ากับลุงเลาะเฮือนดูหั่น
ไปเปลี่ยนแข้วมา
ไปเปลี่ยนเขี้ยวมา เขี้ยวมันเป็นหยัง
เจ็บฟัน
เบิ่งดูหั่น ฟันสวยอยู่บ่ มาให้ป้ากับลุงเบิ่งดู ยิงออกดู ยิง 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 เขี้ยวงามอยู่แต่นี่ <laughs> กินขนมหลายเด้อ เขี้ยวบ่สวยเด้อ ทางนี้ก็ยังเป็นกระจกเนาะ ก็สิใส่กระจกทางนี้ ปูพื้นแล้วแล้ว ปูพื้นแล้วแล้วก็ยังสิแอ้มทางใน บ่เฮ็ดลูกสายไฟ เฮ็ดหยังนะ หึ ยังหลายอย่างเลย เฮือนหลังนี้กะ พักก่อน <laughs> เงินเบิด เอ้า เฮาก็พักก่อนเนาะ พอดีเงินเบิด หาเงินเก็บเงินอีกพุ้นละ จั่งค่อยเฮ็ดใหม่ ค่อยเฮ็ด ค่อยสร้างไปเนาะ คันมีเงินก็เฮ็ดเทื่อเดียวก็แล้ว อันนี้เฮาบ่มีเงิน เฮาก็ค่อยๆไป ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆสร้าง ตัวนี้ก็สิใส่กระจก ใส่กระจกตอนเช้าเฮาก็สิได้เปิดออก รับ บรรยากาศ สระว่ายน้ำ <laughs> ใส่สระว่ายน้ำ มาเบิ่งดู บ่ เฮาก็สิเปิดออกชมสระปลาเฮาเนาะ บรรยากาศจั่งใด ข้าวเขาเจ้าขึ้นก็เขียวแล้วทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ฝั่งนี้เขาเจ้าก็หากะหว่าน กับฝั่งทางนี้ เขาเจ้าหว่านแล้ว ข้าวกับเขาก็กำลังขึ้นเนาะ ฟงวิน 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 ฟงวินก็อยู่พุ้นเนาะ พาป้ากับลุงไปเบิ่งเห็ดเฮาดูลูก มื้อเช้านี่แม่เห็นเห็ดอยู่เด้ <coughs> ย่างมาดู ระวัง ระวัง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง วังเสามาหั่นจังหลงเจ้าหู
แม่ไปคนละ
จ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่ง โอ้ ลืมเอาหมากนัดมาให้มันกิน เดี๋ยวแม่ไปเอาหมากนัดกันเด้อ อันนี้ก็จะเป็นหมากนัดเนาะ
เปลือก
เปลือกหมากนัด แล้วก็กับเศษอาหาร
มาท่าแล้ว
มาท่าแล้ว มาท่าแล้ว อุด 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 แม่นบ่ เห็นบ่
อุด อุด
นี่ ก็ตัวใหญ่ขึ้นเติบเนาะ
แม่ น้ำคือแหล่
ตัวใหญ่ขึ้นหลายเยอะฮะ
น้ำคือแหล่บ่ได้เปลี่ยน
อันมันถืกอันนี้บ่ลูก พอเอาอันนี้มาสับให้มัน
อีหยังเหรอ
สับอันนี้ละ
พวกอันนี้
สับอันต้นกล้วยลูก วังเสาร์มาหั่นจังลงเจ้าหู <laughs> หิวเด้นี่ ย่างมานี่เนาะ ป้า เดี๋ยวเขาไปเทอันนี้ให้มันกินเนาะ
เดี๋ยวเป็นคนเทเอง แอะ
จับกล้องบ่
จับ
อ่ะ จับถ่ายดีๆ เด้อ
จ้า
อย่าปิดกล้องไว้เด้อ มือเด้อ
จ้า นี่แม่
เอาเว้าพร้อม
นี่คือแม่กำลังจะให้เปลือกหมากนัดหมูวังเสาร์มาหั่นจังเจ้าหูมาทะแล้ว
จับดีๆ เด้อ ป้ากับลุงวินหัว
เด้อ นี่
ยินบ่ลูก จ้า นี่ อ่ะ ค่อยๆ ฝึกเด้อ
เด้
แม่ ค่อยๆ ฝึกเด้อ
แม่กำลังย่างเลย
เว้าพร้อม
นี่คือแม่น้ำท่วมเต็มเลย น้ำท่วม มีกอไผ่เดินนะ
จะค่อยๆ จับ เวลาอีหล่าหมุนแฮงมันก็สิ ป้ากับลุงก็สิลายตา
นี่
อีหล่าต้องจับยกขึ้นลูก จับกล้องยกขึ้น
ยกขึ้นแบบนี้
นี่ยืนอยู่หน้าผีส่องเขาพี่
แต่ถังกระสีมันจะบาดมือ
บ่ เออ จะยับมาพี่ นี่
แม่อุ้มอีหล่าแน่เลยวะ
บ่อุ้มนี่ จับดีๆ ป้ากับลุงวินหัว
อ่ะ แม่ถ่ายละ
อ่ะ แม่ถ่ายแล้ว เมื่อกี้นี่นางเอกน้อยเป็นตากล้อง ค่อยๆ ฝึกนะ ค่อยๆ ฝึกให้น้องทีเอล ตอนนี้มากินแล้ว น้องปิ่นเทมาเปลือกหมากนัดลงกับเศษอาหารเนาะ ก็ตัวใหญ่ขึ้นหลายเนาะ อ่ะ ญาดกัน ญาดกัน
แม่อยากเติมน้ำมัน
บ่ อ่ะ ญาดกันกินบ่เนี่ย เบิ่งท้องตัวใดกะ
ลึง แม่ มึงตัวนึงมันเข้าไปเหยียบ
บ่
เด้
แล้วเป็นตากล้องบ่เมื่อกี้นี่บ่
มันเหยียบ จ้ะ ไอ้ตัวลายๆ น่ะมันเหยียบ
เหยียบแล้วหยาดกันพุ้นน่ะ
บ่ให้หมูกินบ่
ก็ตัวใหญ่ขึ้นหลายเนาะ ก็แปลกตากว่าที่เฮาเอามาตอนใหม่ๆ ใหญ่แล้ว ตัวนี้ก็ใหญ่แฮงแล้ว ตัวลายๆ นี่ กินเก่งคัก
แกะขี้
<laughs> ขี้หมู
แม่มันคือขี้ยาวแท้ ไอ้ตูได้นะ
บ่ เดี๋ยวขี้หมูเดี๋ยวเราก็เอาไว้ไปใส่สวนผักเราเนาะ
กินหนักนักเฮียเด้ แม่เบิ่งมันกินไก่
<laughs> หือ
มันกินไก่
มันกินไก่
มันหยิบมือแบบขาไม่กิน
บ่
เด้ เด้
หือ
เด้
หันหน้าหันป้ากับลุงเบิ่งเด้อ หันหน้ามาเบิ่งเด้อ
หันหน้า
ยิ้มหวานๆ ให้ป้ากับลุงเด้อ
แม่ถือกล้อง
หือ
ถือกล้อง
บ่ ป้า เดี๋ยวพาป้ากับลุงไปเบิ่งเห็ดเด้อ
ไป
พาป้ากับลุงไปเบิ่งเห็ดเด้อ
หม่องใด
หม่องใดแม่บ่บอกเด้อ
หม่องนี้
โอ้ย เสียงเขียดแหม แอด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  อยู่ทุ่งนาพุ้น แล้วน้องที่เอาจะพาไปเบิ่งเห็ดเฟือง อย่าเหยียบเด้อ เดี๋ยวน้องปิ้นสิตักอันขี้มันเนาะ ตักขี้มันแล้วก็เอามาใส่กลางเฟืองนี่เบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่เนาะ มันเป็นปุ๋ย ปุ๋ยดีเนาะ มันเลยขึ้น มันใกล้เฟืองนำ เดี๋ยวน้องปิ้นจะพาเปิดเบิ่งเห็ด น้องปิ้นมาเบิ่งมื้อเช้านี่มันยังน้อยอยู่เนาะ เด้ อย่าจับเด้อ
เด้
อย่าจับลูก เอาไว้มันใหญ่
เด้ อยากเด็ด
บ่เด็ดลูก อันนี้คือเห็ดเฟืองเด้อ เห็ดเฟืองธรรมชาติเนาะ อย่าเอ็ดลูก อย่าเด็ดมัน เห็ดเฟืองธรรมชาติมันขึ้นเองมันเนาะนี่ น้องปิ้นบ่ได้เอาเชื้อเห็ด เอาหยังมาใส่เนาะนี่
ขี่ฟงวิน
มันกำลังขึ้นเป็นสีขาวๆ นี่แม่นเบิดเด้นี่ อย่าเฮ็ดมัน
โอ้ย เราจะเขี่ยออก
บ่เขี่ยออกลูก เอาไว้มันขึ้นใหม่
เอ๊ะ
จับปกไว้บัดนี้ เดี๋ยวให้มันใหญ่เราจั่งมาเอา เราต้องเปิดเบิ่งเนาะ ว่าซั่นบ่เห็น <laughs> ปิดไว้ลูก เอาตำมือแม่ ปิดไว้เด้อ พอแล้ว เดี๋ยวเราปิดไว้ให้มันใหญ่จักหน่อย เราจั่งมาเอาเนาะ
แม่
จั่งมาเอาไปแกงเด้อ ป้าบัดนี้ ขึ้นเมือบัดนี้ พาป้ากับลุงย่างไปเบิ่งสวนดู แม่ขุดแปลงใหม่แล้ว
เหยียบหม่องนี้มันมีเห็ด
บ่
สอนเอา แม่ลองเปิดเบิ่ง
น้องปิ้นขุดแปลงผักใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นพาย่างไปเบิ่ง
เด้ อันน้อย
ขี้ตั๋ว
เอ๊ะ
ใส่
เด้
<laughs> คนขี้ตั๋ว ป้ายัง พาป้ากับลุงไปชมสวนดูหั่น แม่เริ่มขุดผัก ขุดแปลงผัก บ้านผักใหม่แล้วเด้หั่น
เด้ บ่อปลา พ่อปล่อยแมงมา
เที่ยวเห็ดหยังลูก
เห็นเห็ด
ว่าเมื่อกี้นี่ว่าสิพากันขึ้นไปเห็นเห็ด โอ้ยพี่น้องเห็ด
เด้
จ้าอย่าเอ็ดลูกถอย เห็ดเฟือง
หยิบมา
เลือดใหญ่ๆเลย
มาเด็ด
คุณน่ะโอ้ยหลาย
ว้าว
เบิ่งลูกถอย
ว้าว
หลายเลยคุณน่ะ
มองนั่นก็มี
นี่ อันนี้เราเอาไว้มันใหญ่เนาะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เนาะไปใส่ตู้เย็น โอ้ยเบิ่งลูกยานลูกมันสิเละ
เด็ดอันน้อย
บ่เด็ดอันน้อยเอาไว้มันใหญ่เขาจังมาเอาบ่มีใครมาลักของเฮานี
งั้นผ่มไว้เด้
เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองจับไว้เบาเด้อจื้อไว้เด้อนี่เด้อ
จ้ะ
ถอยบ่รู้เป็นเหยียบเบิดแล้วบ่หั่นเดี๋ยวเฮาปิดไว้เนาะ
เย้
เดี๋ยวเฮาย่างหาอีกใส่ลงให้ป้ากับลุงเบิ่งดูหันหน้ามาเบิ่งดู
นี่เจอแมงจีนุ่น
เจอแมงจีนุ่นพร้อม
เอ้ยกิ้งกือ
หืม
เด้
ป้าเอา
ตกใจ
ตกใจอีหยัง
ตกใจ
แม่ว่าป้าเพิ่นตกใจที่ไม่เห็นเลยเอ้ยอย่าหัวเดียวเลย
นึกว่าเห็ดดิน
ฮะอีหยัง
นึกว่าเห็ดดิน
นี่ว่าเห็ดดิ้นบูนพุ่นน่ะเห็ดเฟืองนะพี่น้องที่เอาออกมาลูกมาสิเหยียบเดี๋ยวแม่หาต่อกัน
แม่
เดี๋ยวน้องปิ้นสิหาเห็ดเฟืองต่อกันจักหน่อยเนาะแล้วเฮาก็
เอาหน้ามันนั่นล่าง
สิย่างขึ้นไปเบิ่ง
เอาหน้ามันนั่นล่าง
บ่ทันล้างก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาซ่อม ซ่อมแล้วเฮาก็สิตัดตีนมันมาทิ่มไว้คือเก่าเนาะ
อันนี้
เดี๋ยวน้องปิ้นสิพาย่างขึ้นไปชมสวนจักหน่อยเนาะเดี๋ยวน้องปิ้นเก็บเห็ดต่อกันเบิ่งกันว่าสิได้บ่คันได้น้องปิ้นสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอีกเด้อ
แม่จะกิ้งกือ
เมาพร้อมเดี๋ยว
นี่เจอเห็ดแล้วเด้
เดี๋ยวอีล่าสิเป็นคนไทยเด้อถ่ายให้แม่เด้อแม่สิเก็บเห็ดเด้อ
จ้า
จ้านั่งถ่ายดีๆเด้อ
นี่อีหลักก็เห็นเห็ดไปสองหน่วยหนึ่งหน่วยก็คือแม่กำลังไปหา
จับถ่ายแม่แม่ถ่ายไกลๆ
นี่
ระวังเหยียบเห็ดเด้อ
จ้า
เดี๋ยวแม่หากันเด้อ
พูนบ้านพ่ออยู่พูนชวนพ่อกำลังอาบน้ำอยู่หมองพูนนี่แม่เก็บเห็ดเมื่อกี้เขาเห็นอยู่หมองนั่นก็เลยมาเห็นเห็ดตัวนี้บางใหญ่ๆเลย แม่หาเห็นบ่ ใส่
นี่เด้เห็ดน้อย
เห็ดน้อยบ่ต้องเด็ดไป
จ้ะเฮ็ดไว้
ให้มันใหญ่
ลาเป็นคนให้จับดีๆป้ากับลุงวินหัวค่อยๆย่าง
นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟงวิน ฟงวินก็จะอยู่หม่องนั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่คือผัก ผักอีหยังเหรอแม่
ผักอีหยังแม่ก็บ่รู้จัก
ผักชีดามั้ง นี่แม่ก็เอาปลูกไว้ทั้งหมด พูนมีบ้านคนอยู่พูน แล้วก็พาจะไปเบิ่งฟงวิน เด้อยู่นั่น ให้เบิ่งฟงวินกัน นี่คือขนฟงวินนั่นตกมาเพราะว่า มันเฮ็ดร่วงหลายเด้ นี่เต็มเลย พูนฟงวิน เดี๋ยวอีหล่าจะพาไปเบิ่งแล้ว นี่คือหมากมันเกิดมาเองเนาะ พาไปเบิ่งพูนอยู่พูน เดี๋ยวมันตัวใหญ่เติบแต่อันนึงมันน้อยไปเนาะ นี่ตั้งแต่ยังโดนแล้วเขามานั่งกินตำมะฮุงอยู่นี่ แต่แม่อยู่พูน พูนแม่กำลังหา เจอบ่แม่ โอเคเดี๋ยวหา ไปเลย อันนี้คือหนามวิบวิบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ อันนี้คือต้นอันนี้เป็น ต้นมันเกิดมาจากธรรมชาติ อันนี้คือต้นปลูกมา
ไปเดี๋ยวพาป้ากับลุงขึ้นไปชมสวน
มามีแล้ว
โอ้ ยได้สามดอกบางใหญ่พุ่นน่ะ
เด
ถ้าเหียงป้ากับลุงหูเหลืองบ่ ฮะ นางเอกน้อยเป็นตากล้องเป็นอะไรเนาะเมื่อกี้นี่ ให้น้องที่เอาค่อยๆฝึก <laughs> อย่าเฮ็ดมันลูกปิดไว้ ป้าเดี๋ยวพาป้ากับลุงขึ้นไปเบิ่งสวนเขาปะ
มาเราถือ
เอาถือเฮ็ด ป้าย่างบัดนี้
ใจเมื่อกี้
เดี๋ยวน้องปิ้นสีพา ชมสวนจักหน่อยเนาะ พอดีเอายางขึ้นมาแต่เก็บเห็ด
นี่หลัง
บ่
เด็
โอ้มองเฮ็ดอาหารเพิ่นว่ะ
สุ่มซ้ำ
<laughs>
ที่สร้างอาหาร กบหอยเชอรี่ลูก
อันนี้ก็ต้นมะบวบน้องปิ้นก็ลามขึ้นไปแล้วเนาะ
แม่ฟองว่างไว้หมูนี่
ลามขึ้นไปแล้วหก
ว่างไว้นี่
จะได้เอาต้นไม้เอาไปปลูกอย่าวางไว้เลยลูก จะได้เอากะซีเอาออกไปปลูกวันนี้เนาะตอนนี้ขึ้นมาหลายแล้วต้นไม้ ใหญ่แล้ว ต้องเอาไปลงดินเฝ้าเอาไปลงดิน ຫື?
กระโดดลงไป
ກະໂດດລົງໄປແລ້ວ.
ແມ່ ມັນຂອດໄຂ່.
ໂອ້ ໄຂ່ໄອ້ຫອຍເຊີຣີພຸ້ນນະ ບັກຫຼາຍ.
ບັກຫຼາຍ. ຂອດຢູ່ຖັງ ຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍແທ້.
ກົບ
ແມ່ເປີດປະຕູໃຫ້ເຂົາ.
ຢ່າງມັນກະແຄ່ແຟນເກົ່າທີ່ອ້າຍເຄີຍຮັກ ປຽບໃສ່ເຂົານ້ອງກະແຄ່ຄົນຊົ່ວ ແຄ່ກ້ອນຂີ້ກົວມັນບໍ່ມີຄ່າ ເຂົາເປັນຫົງຢູ່ຟ້າ.
ອັນນີ້ກໍຈະເປັນກົບກັບຫອຍເຊີຣີເນາະ.
ແມ່ເປີດອອກ.
ຜັກບຸ້ງງາມງາມ ຜັກບຸ້ງ. ບໍ່ເປີດດອກ ບໍ່ເຂົ້າ. ມະເຂືອເຮົາກໍເຫຼືອງ ກິນນຳບໍ່ທັນ.
ອ່ອນເບິດເລີຍ.
ບໍ່ ໝາກເຜັດ.
ໝາກເຜັດ ບໍ່ແມ່ນໝາກເຜັດ.
ຫື?
ໝາກພິກ ບໍ່ແມ່ນໝາກເຜັດ.
ບໍ່ ອັນນີ້ນ້ອງປິ່ນກໍຂຸດໃໝ່ເນາະ ເຮັດແປງ ຂຸດໃໝ່. ນ້ອງປິ່ນຫວ່ານຜັກຫອມປ້ອມກັບຜັກບຸ້ງ. ພໍດີຝົນຕົກມາກ່ອນ ຢຽບເລະເດີ ດິນເດີ ເລະໄດ໋ຫັ້ນ. ນ້ອງປິ່ນກໍເລີຍໄດ້ຢຸດກ່ອນເນາະ. ທາງນັ້ນກໍປູກດອກທານຕາວັນ ປູກຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນອ້ອຍ ຍາວອອກມາພີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາຄ່ອຍໆປູກ. ຕອນນີ້ກໍຝົນມາແລ້ວ ນ້ອງປິ່ນກໍເລີ່ມຂຸດແປງປູກຜັກກິນເນາະ. ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ຊື້. ປ້າມາພີ້ແລ້ວ ເອົາມາຝາກປ້າກັບລຸງດູນີ້. ຍ່າງມາໃກ້ໆ ຝາກປ້າກັບລຸງດູ. ເອົາ ຝາກຊ່ອງແລ້ວເນາະ ຄັນບໍ່ຝາກຊ່ອງປ້າກັບລຸງບໍ່ຕິດຕາມເດ້.
ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ.
ຍ່າງມາພີ້ກ່ອນ ດຽວ. ອຶບ ທາງປ້າກັບລຸງຝົນຕົກດີບໍ່? ຖາມປ້າກັບລຸງດູ.
ປ້າກັບລຸງ.
ບ້ານປ້າກັບລຸງຝົນຕົກດີບໍ່? ເອົາ ເວົ້າດີໆ.
ປ້າກັບລຸງ ຢູ່ບ້ານປ້າກັບລຸງຝົນຕົກດີບໍ່?
ເວົ້າກະຫັນມາເບິ່ງປ້າກັບລຸງຕົວະ.
ບໍ່ຢາກ.
ບໍ່ ຢູ່ທາງນີ້ຝົນຕົກດີດີເນາະ. ນ້ຳຢູ່ໄຮ່ນາເຂົາກໍ ຄັນແມ່ນຢູ່ບ້ານນະດຳນາແລ້ວເນາະ ແມ່ວ່າຈັກຊິໄດ້ດຳບໍ່ ຝົນຍັງບໍ່ຕົກ ຍັງບໍ່ມີຝົນມາຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ດຽວຖ້າຝົນພຸ້ນລະເພິ່ນວ່າ ຢູ່ບ້ານບໍ່ຄ່ອຍມີຝົນເນາະ. ດຽວຝາກປ້າກັບລຸງກ່ອນ.
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตากล้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ມີທາງໃຫ້ຍ່າງຕໍ່ ແຕ່ກະຄືວ່າລະເນາະ ນ້ອງເຂົ້າໃຈ ຜັກອີ່ຕູເຕ້ຍກາງທາງ ອ້າຍຢຽບ ยำ ยอดบ่งามเลยสู้เขาบ่ได้ นกเจ้าบินคาบฮักหนีไป คันฮักเขาหลาย กะเซิญเอากันซา